อันนี้ไม้เท่าไหร่คะ
20 บาท
เนี่ย ร้อนนะจ๊ะ
125ค่ะ
ใหม่ๆเลยครับ
อ๋อพอดีปลาสุกไม่ทัน เอาตัวร้อนๆเลย
แล้วถ้าเป็นปลาดุกย่างอย่างเดียวตัวเท่าไหร่ครับ
40 บาทค่ะ
40ครับผม
40 บาท ตัวใหญ่ด้วยเนาะ
เดี๋ยวอย่างเดียวพี่ผมย่างไม่ทันครับ
ย่างไม่ทันลูกค้า
อันนี้ค่ะหมอ
คืออยากขายเนาะแต่ย่างไม่ทัน
ค่ะ
พ่อค้าต้องไปส่งลูกก่อนพี่
อ๋อ
ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็มา
ส่งลูกไปโรงเรียน
ครับ
ไม่มีใครดูให้
อันนี้ลาบไก่ค่ะ
แกถึงเรื่องหนังได้เหรอ
อันนี้คือหมูหรือไก่ครับ
ไก่ครับเนื้อ
ไก่ค่ะ
ไก่
ไก่10 บาท
10 บาทเอง
ได้ครับ
ค่ะ
โอ้โห ไม้เบอเริ่มเลย
เน้นเสียบให้เบิด
ไม่เน้นกำไรพี่เน้นให้เสร็จ
ไม่ได้ เน้นให้เสร็จ
กำไรว่ากันทีหลังพี่เน้นเสียบให้เสร็จก่อน
โอ้โห
พริกลูกกว่าเองเนี่ย จะเผ็ดมาก ค่ะขอบคุณนะคะ ต้มแซ่บบ่ ต้มเนื้อแม่เบิดไปต้มเนื้อ
ค่ะ
ต้มเนื้อเบิดเหรอ เบิดเลยไหมไอ้
หมดแล้วหมดแล้ว
เบิดแล้วไอ้
หมดแล้ว
ต้มเนื้อก็มี10 บาทเบิดเดียว แซ่บบ่ไอ้
ใช่แล้ว
<laughs> เฮ็ดเอง บ่แซ่บก็ตีกันได้เด้สิได้ปรับปรุง
หมูปิ้ง10 บาท
อ๋อ
กับข้าวทุกอย่างทำเองพี่
ครับ
เอาน้ำมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ของน้องมีแต่ตำกุ้งสดพิเศษ
50 50 90 บาทค่ะ
ส้มตำ30ซุปหน่อไม้ก็30พี่
ราคาดีเลยเนาะ
ขายไม่แพงครับผมขายมา 6 ปีแล้วพี่
ลูกขายไม่แพง
อยู่ตรงนี้ประจำเลย
ค่ะ
ผมทำงานมาก่อนไงผมเพิ่งออกมาได้ไม่ถึงปี
อ๋อ
เขาลูกค้าเขาไม่ค่อยมีตังค์หรอกเขาก็เอาแค่นี้พอ เอาแค่พออยู่ได้
เน้นขายจำนวนเนาะ
ใช่ค่ะพี่
เอากำไรน้อยๆแต่กินนาน
ใช่ค่ะพี่หนูคิดอย่างนั้นดูถ้าหนูไม่หมดหนูก็แถมไปเลย
อันนี้25พี่
ไลน์แมนก็มีนะพี่
ไม้25 บาท
แต่วันนี้ยังไม่เปิดไลน์แมนเลยทำไม่ทัน
ๆอ๋อ ไลน์แมนชื่ออะไรครับ
ส้มตำยำนัวโคกแตกค่ะพี่
ส้มตำยำนัวครกแตก ไก่เนี่ยเขาขายไม้ละ10 บาทนะครับ แล้วก็ไม้ใหญ่เนี่ย25เนาะ เอ๊ะยังตับเหรอครับ
10 บาท
ตับ10 บาท ใครชอบบ้านท้ายก็มี
แจ่วก็มีพี่กระปุก20 บาท มีแจ่วบอง มีพริกขั่ว
โอ้หน่อไม้ต้ม ก็จะจอดรถสำล้อพ่วงอยู่ที่ตลาดนัดลุงดำนะครับ จะอยู่ก่อนถึงวัดอู่ตะเภานิดนึง 6 โมงมาแล้วนะครับ ลาบปลาดุกสูตรอุบลนะครับ ผ่านไปผ่านมาเห็นคนลุมตลอดเลยก็เลยลองแวะไปซื้อมากินดูก็ทำไม่น่ากินนะ จานนี้60 บาท ผมว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าใช้ปลาตัวใหญ่ ดูเยอะมาก พ่อค้าบอกว่าขายเอากำไรน้อยครับ แต่เน้นจำนวนเนาะ ต้องอย่างนี้นะ ที่นี่ เขาทำเป็นสูตรแห้งๆแล้ว เจอร้านอร่อยร้านเนาะ เป็นร้านริมทางที่ไม่ธรรมดาเลย6 โมงก็ออกขายแล้วนะครับ เขาบอกปกติเนี่ย มันมีน้ำตกมีอะไรเนาะแต่ตอนเนี้ยย่างไม่ทันจริงๆ เนี่ย แล้ว โอ้โห ร้านนี้ เอาไปเต็ม10เลยไม่หัก